สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเราจะมา เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของห่วงโซ่อาหารนะคะซึ่งเป็นรายวิชาวิทยาศาสตร์ ห่วงโซ่อาหารคืออะไรนะคะห่วงโซ่อาหาร ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกับความหมายนะคะของห่วงโซ่อาหารก่อนห่วงโซ่อาหารก็คือการกินกันของสิ่งมีชีวิตนะคะทำให้สารอาหารและพลังงานถ่ายทอดไปในหมู่สิ่งมีชีวิตและตกลงสู่สิ่งแวดล้อม พูดง่ายๆก็คือห่วงโซ่อาหารก็คือการกินกันของสิ่งมีชีวิตนะคะกินกันไปกินกันมานะคะเป็นวัฏจักรเป็นทอดๆอย่างเช่น ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนเห็นนะคะก็จะเป็น รูปห่วงโซ่อาหารแสดงความสัมพันธ์ของ ต้นสตรอเบอรี่นะคะ หนอน นก นกฮูกนะคะ หนอนเนี่ยมากินต้นสตรอเบอรี่เสร็จแล้วนกมากินหนอนอีกทีหนึ่ง แล้วนกฮูกก็มากินนกอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็คือการกินเป็นห่วงโซ่อาหาร กินเป็นวัฏจักรกินกันเป็นทอดๆนะคะทีนี้ห่วงโซ่อาหารนะคะก็จะประกอบไปด้วยผู้ผลิต ผู้ผลิตหมายถึงอะไร ผู้ผลิตหมายถึง สิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารได้เองตามธรรมชาตินะคะก็คือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้นะคะโดยการสังเคราะห์แสงนะคะสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ก็อย่างเช่นพวกสาหร่ายสีเขียวนะคะ หรือว่าพืชทุกชนิด ยกตัวอย่าง ก็เช่นต้นไม้นะคะต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้นะคะโดยอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์นะคะมาช่วยในการสังเคราะห์แสง เราเรียกว่าผู้ผลิตนะคะสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้เราจะเรียกว่าผู้ผลิต ต่อมา ก็คือผู้บริโภคผู้บริโภคคืออะไร ผู้บริโภคหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้นะคะผู้ผลิตคือสร้างอาหารเองได้แต่ผู้บริโภค คือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ก็จะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มนะคะดังนี้ กลุ่มที่1ก็คือผู้บริโภคพืช เป็นสิ่งมีชีวิตที่กินเฉพาะพืชก็อย่างเช่น กระต่ายนี้ วัว ควายม้านะคะก็คือกินเฉพาะพืชเป็นอาหาร กลุ่มที่2ก็คือผู้บริโภคสัตว์ สิ่งมีชีวิตที่กินแต่สัตว์เป็นอาหารก็อย่างเช่น เสือ สิงโตนะคะ กลุ่มที่3นะคือกลุ่มผู้บริโภคทั้งพืชและก็สัตว์นะคะก็คือกินได้ทั้งพืชและก็สัตว์เป็นอาหาร อย่างมนุษย์ของเรานะคะมนุษย์เราจัดอยู่ใน กลุ่มผู้บริโภคที่กินได้ทั้งพืชและก็สัตว์นะสุดท้ายกลุ่มที่4ก็คือผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์ นี่คือบริโภคสิ่ง ซากพืชซากสัตว์ก็คือที่ตายแล้วนะคะ ทีนี้เธอจะเห็นนักเรียนจะเห็นห่วงโซ่อาหารที่คุณครูยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เริ่มจากผู้ผลิตก็คือต้นสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นผู้ผลิตนะคะเพราะว่าสามารถสร้างอาหารเองได้ ถัดมาหนอนนะคะหนอนเป็นผู้บริโภคที่สร้างอาหารเองไม่ได้ก็มากิน ต้นสตรอเบอรี่นะคะนั้นหนอนก็เลยเป็นผู้บริโภคลำดับที่1นะคะต่อมานกนะคะสีฟ้ามากินหนอนอีกทีหนึ่ง นกก็จัดเป็นผู้บริโภคลำดับที่2นะคะและสุดท้ายนกฮูกนะก็มากินนกอีกทีหนึ่งนกฮูกก็เป็นผู้บริโภคลำดับที่3หรือเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของห่วงโซ่อาหารนี้นะอันนี้ก็คือตัวอย่าง ของ ห่วงโซ่อาหาร ที่เรามาดูนะคะ คุณครูจะมี แหล่งที่อยู่นะคะเป็นรูปภาพให้เราและให้เราลองฝึกเขียน ห่วงโซ่อาหารแสดงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต กับสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่นี้นะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะเขียนห่วงโซ่อาหารนะคะเราต้องมาดูก่อนว่า ในภาพนี้นะคะมีสิ่งมีชีวิตใดที่จัดอยู่ในประเภทผู้ผลิตก็คือสร้างอาหารเองได้ จำได้ไหมสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้นะคะก็คือ สาหร่ายสีเขียวหรือว่าพวกพืชทุกชนิดในนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีหญ้าใช่ไหมคะมีต้นหญ้านะคะแล้วก็มีในน้ำก็จะมีสาหร่ายสีเขียวใช่ไหมคะ สองสิ่งมีชีวิตนี้จัดอยู่ในหมวดของผู้ผลิต เพราะนั้นถ้าเราจะเขียนห่วงโซ่อาหารขึ้นมาสักห่วงโซ่อาหารหนึ่งนะคะเราก็ต้องเริ่มที่ ผู้ผลิตก่อนอย่างเช่นครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อันแรกก็คือนี่ ห่วงโซ่ที่หนึ่งนะคะสาหร่าย เสร็จแล้วก็ปลานะคะสาหร่ายเป็นผู้ผลิตปลามากินสาหร่ายอีกทีหนึ่งปลาก็จัดเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง จากนั้นก็จะมีกบใช่ไหมคะกบมากินปลานะคะกบก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองหรือเป็นผู้บริโภค ลำดับสุดท้ายของห่วงโซ่อาหารนี้ หรือ สาหร่ายนะคะเป็นผู้ผลิตปลามากินสาหร่ายปลาเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง แล้วงูก็มากินปลาอีกทีหนึ่งนะคะงูก็จัดเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองหรือเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของห่วงโซ่อาหารนี้ หรือสาหร่ายเป็นผู้ผลิตนะคะปลามากินสาหร่าย กบมากินปลาอีกทีหนึ่งแล้วงูก็มากินกบนะคะงูก็จัดเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของห่วงโซ่อาหารนี้นะคะ หรือเราอาจจะไม่เอาสาหร่ายเราอาจจะเอาต้นหญ้า ต้นหญ้าเป็นผู้ผลิตนะคะจากนั้นก็มีตั๊กแตนมากินหญ้านะคะตั๊กแตนก็เป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งนกมากินตั๊กแตนต่ออีกทีหนึ่งนกก็เป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย หรือ ต้นหญ้าเป็นผู้ผลิตนะตั๊กแตนมากิน ต้นหญ้าเสร็จแล้วกบก็มากินตั๊กแตนต่ออีกทอดหนึ่งนะคะกบก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของห่วงโซ่อาหารนี้ หรือนะคะ ต้นหญ้าเป็นผู้ผลิตนะคะตั๊กแตนมากินต้นหญ้านะคะตั๊กแตนก็เป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง จากนั้นกบมากินตั๊กแตนนะคะกบก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองนะคะงูมากินกบต่ออีกทีหนึ่งงูก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่สาม จากนั้นนกมากินงูนะคะนกก็จะจัดอยู่ในผู้บริโภคลำดับที่สี่และสุดท้ายก็เหยี่ยวมากินนกอีกทีหนึ่งเหยี่ยวก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของห่วงโซ่อาหารนี้นะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะของการเขียนห่วงโซ่อาหาร และ ห่วงโซ่อาหารที่แสดงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะเพราะนั้นใบงานที่นักเรียนได้รับไปในสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ให้นักเรียนนะคะเขียนห่วงโซ่อาหารแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่กำหนดให้นะคะอย่างข้อแรกก็จะมีนกมีหนอนมีต้นสตรอเบอรี่แล้วก็มีนกฮูก นะเราก็ต้องมาเขียนก่อนว่า สิ่งมีชีวิตที่คุณครูกำหนดให้นะคะ อะไรจะเป็น ผู้ผลิต นั้นเราต้องมาดูก่อนว่าสิ่งมีชีวิตที่กำหนดให้อะไรที่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะและอะไรที่กินอะไรต่อกันไปนะคะเป็นทอดๆไปก็คือโซ่อาหารนะคะหรือว่าที่สอง ก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่กำหนดให้ก็จะมีหนูมีอินทรีมีต้นข้าวแล้วก็มีงูนะคะลองเขียนดูนะคะ แล้วก็อีกแบบฝึกหัดหนึ่งก็จะเป็น ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของห่วงโซ่อาหารที่กำหนดให้ ลองทำดูนะคะ ความสัมพันธ์ของห่วงโซ่อาหาร